อยากให้คะแนนพลอยเชอร์มานเพราะว่าเล่นหลายบทบาท แล้วก็แต่ละเรื่องที่เขาเล่นเนี่ยแบบเป็นทั้งแบบมีทั้งอารมณ์กุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยเขาก็เล่นได้ก็เลย คิดว่าเป็นดารายอด
สำหรับดาราเจ้าบทบาทที่อยากให้คะแนนนะครับ ก็ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับ ก็จะเป็นคุณที่แสดงเป็นแม่มดนะครับในเรื่อง Snow White นะคุณเชอริสนะครับ
ดาราเจ้าบทบาทที่อยากให้คะแนนใช่ไหมคะ คืออยากบอกว่าดาราเจ้าบทบาทเยอะมากตอนนี้นะคะอ่ะในวันนี้ก็มางานนี้เจ้าบทบาทนี่น่าจะเป็นพลอยเชอร์มานอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า สมชื่อค่ะ Drama Queen
ดาราเจ้าบทบาทปีนี้ต้องยกให้เจนนี่เทียนโพสุวรรณเลยค่ะ ว่าแบบกระแสเขาแรงจริงๆในเรื่องแรงเงาค่ะ
ดาราเจ้าบทบาทที่อยากให้คะแนนชอบหลายคนนะ แต่จริงๆหนึ่งคนที่ชอบเลยก็คือคุณพลอยนี่แหละพลอยเชอร์มาน มีความรู้สึกว่าเวลาดูเขาเล่นเนี่ย คือบทร้ายเขาก็ร้ายได้ดี บทน่ารักเขาก็น่ารักได้ดี บทที่แบบ คือเป็นคนที่เล่นแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันดูมีความเป็นธรรมชาติด้วย แล้วก็ สวยด้วยน่ารักด้วยชอบค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณพลอยค่ะ
เป็นณเดชน์ค่ะ ชอบความชอบส่วนตัวชอบเขาอยู่แล้วด้วย แล้วก็แสดงดี
อยากให้คะแนนมากที่สุดในปีนี้ก็ขอให้เป็นพี่ธัญญานะคะ ที่เล่นเป็นนบนภาในเรื่องแรงเงานะคะ เพราะว่าพี่เขาเล่นเป็นเมียหลวงได้แบบถึงพริกถึงขิงมากเลยค่ะ inner มากกับเรื่องนี้ค่ะ
หมากปริญค่ะ น่ารักค่ะ <laughs> ตามสเปคเลย
ณเดชน์ค่ะ ก็ดูเล่นได้หลากหลายดี
Kimberley ค่ะ น่ารัก
สมาร์ทกฤษดาค่ะ เพราะสมาร์ทบุคลิกดี หน้าตาน่ารักอะไรเงี้ย แสดงดีนะ น่ารักมากเลย
มินพีชยาแล้วกันค่ะ เพราะว่าดูละครอยู่แล้วเขาเล่นเล่นหนังเก่งเล่นเป็นคนตาบอดไงเออก็เลยชอบดูแบบว่าเออ inner ดี ไม่ต้องแบบเห็นแต่ว่าส่งสายตาเหมือนคนตาบอดจริงๆเนี่ยก็เออน่าจะเป็นมินพีชยา